อ่าโอเค ฟังนะ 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 story นี้เล่นให้สนุกนะ ไม่ต้องซีเรียส ทุกคนทำเต็มที่ แล้วก็อยากจะฝากไว้ว่าซุกี้ตีน้อยเป็นอาหารที่อร่อย แต่ถ้ากินบ่อยๆมันจะทำให้อ้วน ทุกคนทราบ Believe สู้ไม่สู้
สู้
ลุยเว้ย
ไอสัตว์ก็พูดถึงเช็ค I'm talking Nike ไอพวกนี้ไม่มีตังค์พยายามจะ fight กูใส่สกีแมส
ทะลุมาบ้านแล้วทะลุมาบ้านแล้วกลับย้ายเร็วย้ายเร็วย้าย
คุยโดนกูเลี้ยงหลังไอ้เหี้ยกากไอ้สัตว์
ฮัลโหลฟังดิฟังดิอย่าห่วงแต่เล่นเลย
คุย
กลับมาบ้านกลับมาบ้าน
มองไอ้เหี้ยนี่มองไอ้สัตว์
แซ่บ boys แค่อยากจะแรปกูไม่เคยจะคิดจะแพลกพวกมึงวิ่งแต่ใน cloud we ain't really
เอาศพมาบ้านนี้กันหน่อยกันหน่อย
ตายเจ็ดตาย
อุ๋ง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 ซุกี้นี่นะต้มยำต้มยำกุ้งเว้ยต้มยำกุ้งเว้ยหิวเว้ยหิวเว้ยงำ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 
กูไม่ได้อยากมาไม่ต้อง invite me นม the cup อีไม่ได้ surprise me เธอบอก
ทะลุกลับดิทะลุกลับดิทะลุกลับ
โฟกัสเพื่อนนะเราโฟกัสเพื่อนอย่างเดียวเลยนะโฟกัสเพื่อนนะไม่ต้องห่วงกลับนะ
หันสีเป็นเป้าน้องข้าได้อุ้มไปน้อง
เอาศพมาดิเอาศพมาดิเอาศพ
อีเจ็ดตาย
นี่กูเห็นศพมันนอนอยู่ถนนนะมึงดึงดิมึงดึงดิเออสวยสวยสวยดึงกลับไปดึงดึงดึงกลับไปดึงกลับไปเฮ้ยมึงดึงดิไอ้ไอ้ใครอะไอ้ซันนี่ดึงมาสวยสวยน้องดึงมาดึงมา
อีกแรกบ้านอีกแรกบ้านอีก
ไฟกลางเล่นไฟกลางหน่อยเล่นไฟกลางหน่อยไฟกลางกลางบางเลย
ไม่ได้อยากมาไม่ต้อง invite me
ไม่ต้องวิ่งสุดไม่ต้องวิ่งสุด
ไม่ได้ surprise me
มีเลยมีเลยมีเลย
ตายอีเจ็ดตาย
เอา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 แค่ตัวลั่นนะเอาเอาแค่ตัวลั่นนะไม่ไม่ไม่ต้องไปนี่ก่อนนะ
ตาย
ตัวของขำเลยคุย
เดินเรียบ
อุ้มมา
สายพันธุ์ลงมาเกษตรสายพันธุ์ลงมาเกษตรมามามาฮอตรงฮอตรงฮอ
ต้องตามไปปิดมันใจนะ
ดูดูดูไว้ตีตายแล้วมา
ไอสัตว์ก็พูดถึงเช็ค I'm talking Nike ไอพวกนี้ไม่มีตังค์พยายามจะ fight
เฮ้ย
ใส่สกีแมส
เฮ้ยดงดงนี้กลับไปให้หมดแล้วน้องมาวิ่ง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 มาทางขวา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 
เอาศพออกดิเอาศพออกดิเอาศพออกดิมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเอ้ยมันมันวิ่งทะลุมานะวิ่งทะลุมามีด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 อยู่ไหนมีดอยู่ไหน
ครับอีไม่ได้ surprise me
ทำครัวอะไรสัตว์
อยู่ไหนมีดอยู่ไหนมันทะลุมาเยอะเลยเฮ้ยเฮ้ยเอาศพออกเดี๋ยวเอาศพมามา
ทำครัวอะไรสัตว์ มันเหรอไอ้สัตว์
มันอุ้มเพื่อนอยู่ อีแจ็คอุ้มเพื่อนอยู่เฮ้ย
เฮ้ย ตีไปตีไปตียัดไปยัดไป
คนหนึ่งยัดศพกูหน่อยขอคนหนึ่งยัดศพกูหน่อย
ตบเลยพี่
คือแล้วคือแล้วฟังฟังฟัง
อีเจ็ดอีเจ็ด
เงียบทำเฮียอะไรฮะอีสัตว์
อีเจ็ดตาย
ควายดับดี
เบียวไอ้พวกเบียวไอ้พวกเหี้ย
เออยาว
ควายทองก็ไหนปากไหนไหนไหนผมฟ้าไหนไหนวะเสียงพวกแกไม่ดูสภาพเสียงพวกมึงเลยควาย
นี่กะหรี่ดักมากูอีกนะอีดอก
พวกขี้ตีนไอ้เหี้ย
พี่พี่คะไม่ไหวก็แค่ก้มนะคะ พี่ไม่ไหวก็แค่ก้มนะคะไม่ไหวก็แค่ก้มนะคะ
เออเฮีย
อุ้ย
ให้ขอบคุณ Belief ก็เล่นแค่สามเล่นสาม story ครับก็ต้องสนุกสุดตอนนี้อยู่แล้ว อันนี้ให้อันดับหนึ่งเลย ก็ สนุกมากๆ แล้วก็ถ้าเกิดมีโอกาสอะไรอีกไงก็ขอโทษ ถ้าเกิดมีอะไรพวกผมขอโทษ ผมทอนขอโทษแทนน้องๆถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดใน fight ด้วยครับ
ได้ครับ ก็ผมอ่าจอร์จี้ครับตัวแทน Belief ก็อยากบอกว่าสนุกสนุกครับสูสีมากเก่งมากกัดฟันสุดกัดฟันยางแบบกามกึดกึดอะแต่แกบอกตรงๆเลย ตึงมือมากครับ ก็เอาไว้โอกาสเล่นกันใหม่ก็บอกกันได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าคำพูดคำจาอะไรหรือการกระทำอะไรที่มันล่วงเกินไปก็ต้องขอโทษแทนน้องๆด้วย
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
ขอโทษครับ
น้องไม่ได้อ่าน
ขอโทษนะครับ